วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอยู่กับทุ่งนาของผมนะครับผม ข้าวตอนนี้เขาก็เริ่มแตกรวงแล้วครับผม ปัญหาของไอ้เกษตรกรเราเนี่ยข้าวมันล้มนะครับผม เพื่อนๆอาจจะเห็นสวยๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆอย่าไปคิดว่าเวลาที่ได้เก็บผลผลิตเมล็ดเขาจะเต็ม นะครับผม แต่จะ ไม่เต็มหรอกครับผม ผมจะพูดคร่าวๆให้เพื่อนๆไอ้คนที่ยังไม่ได้ทำเกษตรนะครับผม การที่ทำข้าวอย่าคิดว่าข้าวเขียวอย่างเงี้ยแล้วผลผลิตเขาจะออกมาสวยนะครับผม ปัญหาที่ผมพบทุกๆปีเพื่อนๆรู้ไหมผมพบยังไง อย่างเช่นตรงเนี้ยที่เขาออกมาอย่างเงี้ยครับผม ออกมาเขียวอย่างเงี้ยปัญหาของผมคือการที่จะใส่เมล็ดนะครับผมเขาจะใส่ไม่ค่อยจะเต็มเท่าไหร่ เพราะว่าใบเขาสวยจัดเขียวจัดอีกบางทีอาจจะเขาไม่ได้รับการสงเคราะห์แสง ที่เพียงพอเนาะ ผมปลูกต้นยูคาเอาไว้ คือปัญหาที่เจอทุกๆปี ตั้งแต่ยังไม่ได้ปลูกต้นยูคาก็มีปัญหาที่ใบเขาเขียวขจีอย่างเงี้ยครับผม เขียวขจีแล้วพอถึงก่อนที่จะตั้งรวงนะครับ เหมือนเขาล้มเห็นไหม เขาล้มอย่างเงี้ย ถึงจะล้มไม่ล้ม ไอ้ที่ผมเคยเจอปัญหามาทุกปีอ่ะ ครับผม ที่เคยเจอมาทุกๆปีเนาะก็มันเป็นปัญหาที่ข้าวตั้งรวงเม็ดไม่เต็มแบบเป็นเม็ดรีบๆหรือออกขาวๆนะเพื่อนๆ ปัญหาที่ผมพบบ่อยๆเนาะตัวนี้ผมก็ยังหาวิธีแก้ไม่ได้บางคนว่าเอ๊ะได้ข้าวสวยจังเลย ผมบอกว่าอย่าเพิ่งดีใจต้องไปดู ตอนที่เขาออกผลผลิตนะเพื่อนๆถึงจะได้รู้ ส่วนฝั่งนี้ ก็ตามที่ทุกๆปีที่ผมเคยได้ก็คือเมล็ดเขาจะออกมาสวยอยู่ออกมาเลื้องอารามอยู่ครับผม แต่ว่ามันก็แล้วแต่ฝนฟ้าด้วยนะเพื่อนๆ ไม่ว่าในกรณีใดๆก็แล้วแต่ เห็นว่าต้นข้าวสวยเขียวเอาเราเอาปุ๋ยมาใส่อีก ผมเคยเจอปัญหาที่กับการที่ต้นเขาสวยอย่างเงี้ยเอาปุ๋ยมาใส่อีก เขาออกรวงมาเม็ดเขาออกรีบๆเนาะอาจจะบางทีถ้าเป็นกับเปรียบเทียบกับคนเราคือ เรากินจุกจนเกินไปอัดแน่นเลย เคยท้องเราอึดอัดอะแล้วทำให้ไม่สบายเนาะถ้าเปรียบเทียบนะ ถ้าจะให้เขาดูข้าวยังไง เราจะรู้ว่าข้าวเขาจะ ถึงจะมีผลผลิตที่ดีสังเกตดูใบข้าวนะเพื่อนๆ ใบเขาจะออกตรง ตั้งตรงนะครับผม เขาจะไม่อ่อนแอนั่นคือข้าวที่เขา ไอ้แข็งแรงนะครับ ผมจะยกประเด็นให้ดูเนาะเดี๋ยวเปรียบเทียบสำหรับตรงนี้เพื่อนๆมองเห็นไหม ขึ้นใบตรง แข็งแรงถึงเขาจะออกเหลืองๆสักนิด แต่ไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลกับการที่เขาจะออกเมล็ดไม่ตรงนะ ใบเขาจะตรงอย่างนี้เห็นไหมเพื่อนๆ นี่คือ ให้สังเกตการทำไร่ทำนา ก็ต้องสังเกตดูว่าถ้าต้นเขา ตรงแข็งแรงนี่คือว่าผลผลิตยังไงก็ต้องดีถ้าสำหรับถ้าต้นแบบเขียวขจีและใบละเอ็นละอ่อนอย่างเงี้ย ผมสรุปได้เลยว่าผลผลิตออกมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ที่ผมเคยทำทำมานะครับผมแต่สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อาจจะมีเทคนิคดีๆกับการที่ทำนาก็อาจจะต่างกันนะครับผมแต่ผมอาศัยว่าจากประสบการณ์ของผมเองเนาะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นเขา ออกรวงนะครับผม ถ้าข้าวออกรวงเราสังเกตดูว่ารวงข้าวเราเล็กหรือข้าวใหญ่เพื่อนๆสังเกตไหมตรงนี้เขาจะห่างนิดๆเนาะ แต่ว่าเขาตั้งรวงมาก็คือว่า สมบูรณ์กับการที่ต้นเขานั่นแหละครับผมก็คือออกมาดีอยู่ครับเห็นไหมครับผม ถ้าออกมาอย่างนี้ถามว่าเขาจะออกมาแล้วสวยไหม ถ้าฝนไม่ลงมานะเพื่อนๆถ้าฝนไม่ลงมาอีกที เขาจะออกเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าฝนตกมาเพื่อนๆเห็นไหม เขาจะเป็นประมาณนี้นะครับผม เหมือนกับเขาไอชูปากเนาะต้องการรับแสง สงเคราะห์คราวนี้ฝนมากรอกอ่ะมันจะทำให้เมล็ดเขาเสียนะครับผมก็อีกไม่นานครับเดี๋ยวก็จะได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับผมก็นี่เป็นข้าวหอมเนาะ ข้าวหอมมะลิไอร้อยห้าของเรานะครับผมบางคนว่าทำไมแตกเร็วจังเลยอยู่ที่เราจะหว่านอายุการเก็บเกี่ยวเขาก็อยู่ที่ประมาณสามเดือนกว่าเนาะแต่ถ้าจะศึกษาให้ดีผมอาจจะให้ข้อมูลมาไม่ค่อยถูกต้องนี่ปัญหาที่เจอขนาดที่ผมเกี่ยวมือนะเพื่อนๆ ยังมีเลยเข้าที่ไอ้ก็หลงมานะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวไอ้เขาเรียกข้าวเหนียวอะไรเนาะแต่ถ้าผมเกี่ยวมือผมดียังไง ผมได้จับเกี่ยวเอาออกหักออกนะครับผมเพราะว่าผมจะเอาพันธุ์เอาไว้ทุกๆปีเนาะทุกๆปีนะผมจะคัดพันธุ์เอาไว้เนาะแต่ต่างกับที่เขาเอารถเกี่ยวเขาเกี่ยวของใครมาก็ไม่รู้เพื่อนๆเกี่ยวของใครมาก็ไม่รู้คราวนี้เราแทนที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ของเราไว้ได้แต่เรากลับไปซื้อเมล็ดพันธุ์เขาเป็นการที่ใช้จ่ายด้วยสิ้นเปลืองนะครับผมมาดูที่ขนาดผมคัดยาวอย่างดีดูครับพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ลงมานะครับผมแต่ผมจะไม่เก็บไปนะครับผม ในกรณีที่ถ้า ขยันนิดหนึ่งเราใช้วิธีแบบโบราณนะครับผมคือไปทุบเอา สมมุติว่าพื้นที่ของผมใช้พื้นที่ไม่เยอะกับการเพาะปลูกผมอาจจะทุบเอาไว้สักประมาณสองถุงปุ๋ยที่เหลือก็เข้ารถสีเอานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางกับการทำเกษตรนะครับผมสวัสดีครับ